สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ทางด้านครัวบ้านไร่ Channel กับผู้ข่าบ่าวกิ้นนะครับหนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าแหล่ กับเมนูบ้านๆสำหรับมื้อนี้เสนอเมนูซุปบะหมี่ใส่ปลาทู บะหมี่ต้มแล้วนะครับซื้อมาจากตลาดนั่นเอง ขนาดปลาทูครับ จากนั้นบ่าวกิ้นก็ เอาบักพริกไปคั่วนะครับบ่าวกิ้นใส่น้ำไปนิดนึงพี่น้องนะครับ แล้วก็ค่อยๆคั่วนะครับ บะหมี่ก็นำไปต้มใหม่ครับต้มใส่น้ำปลาร้า ปลาทูนำไปทอดครับ หั่นผักรอเลยครับ ซอยซอยซอยเข้าไปครับ แล้วก็ทางด้านบะหมี่นะครับบ่าวกิ้นนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเวลาตำมันจะได้ตำง่ายๆเส้นตา แล้วก็แกะ เอาแต่เนื้อปลาทู นำพริกมาโขลกพี่น้องครับ โขลกโขลกไป ตามด้วยปลาทู โขลกเข้าไปนะครับ แล้วก็ตามด้วย บะหมี่ต้มครับดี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  <laughs> อ่าโขลกเข้าไปครับ โขลกให้ละเอียดก็ได้นะครับหรือว่าพี่น้องมักหยาบๆได้ครับปรุงเครื่องกับน้ำปลา แป้งนัว มักหลายใส่หลายครับข้าวคั่วครับหรือว่าพี่น้องจะใส่ตั้งนานงาก็ได้ครับ ตามชอบเลยนะครับใส่งาก็ได้ใส่ข้าวคั่วก็ได้นะครับงานำไปคั่วนะครับหอมๆก็ได้ครับผม จากนั้นเราก็โขลกให้เข้ากันครับ มักหยาบหรือว่ามักละเอียดก็แล้วแต่พี่น้องครับแล้วไปเก็บหำบักมี่ อู้นี่ก็ได้ แล้วก็ใส่ทางด้านผักครับ ผักที่เราซอยนะครับ หอม แล้วก็ทางด้านหัวหอม แล้วก็สะระแหน่โขลกให้เข้ากัน เหยาะเหยาะเหยาะเข้าไปนะครับอ๋อซิมเบิ่งก็ได้เด้อพี่น้องนะครับว่าแซ่บบ่แซ่บนะครับเผ็ดจางเค็ม ตามความชอบครับเรียบร้อยสำหรับเมนูนี้นะครับผม กับทางด้าน ซุปบักมี่ เรียบร้อยครับผมกับทางด้านครัวบ้านไร่จังไดฝากพี่น้องติดตามเด้อกับทางด้านครัวบ้านไร่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ